สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้จะรีวิวเตรียมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับผมชุดกับชุดแท้งน้ำหอสูงที่ความสูง 4 เมตรพร้อมถัง 2,000 ลิตรนะครับผมพร้อมหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับผม เซตนี้จะเป็นเซตพิเศษนะครับผมโครงสร้างจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ สวยงามเลยนะครับเป็นสี ควันบุหรี่นะครับผมเป็นสีงาช้างเลยนะครับพ่นสีเคลือบไม้เป็นสีงาช้างเลยสวยๆเลยนะครับโครงใหญ่เหล็กถักเป็นเหล็ก 2 นิ้วทั้งหมดนะครับผมไล่เป็น 2 นิ้วขึ้นไปเลยนะครับ ตัวเสาก็เป็น 2 นิ้วคาดน้ำเงินนะครับสวยงามเลยนะครับโครงสร้างหลังคาก็จะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ใช้3แผงนะครับเซตนี้จะใช้ทั้งหมด3แผงนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ซัน นะครับ สวยงามเลยครับ นี้เดินแท่นให้เรียบร้อยเดินท่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับแท้งน้ำรอ นะครับสวยงามเลยนะครับอันนี้จะเป็นปั๊ม submerse นะครับผมโซลาร์เซลล์ ของเราใช้ตัวนี้ใช้ไฮโดรโลนะครับผม ปล่อยน้ำทางลงจะมี2ทางนะครับ ให้ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับ overflow นะครับ overflow หมายความว่าคือน้ำเข้าไปในถังแล้วปุ๊บเนี่ยครับน้ำพอน้ำถึงระดับหนึ่งปุ๊บน้ำก็จะล้นออกมาไหลลงมาได้อัตโนมัตินะครับ เป็นการช่วย ทดแรงของ submerse นะครับให้ submerse ทำงานหนัก สามารถส่งน้ำไปไกลๆได้นะครับผม 200-300 เมตรโดยที่ปั๊มไม่ต้องทำงานหนัก สามารถทำงานได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นท่อน้ำลงปกตินะครับผม ก็จะเป็นท่อน้ำเข้า ต่อให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์